ก็อยากให้รัฐบาลแก้ปัญหาในเรื่อง ผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรที่ผลิต ออกมาแล้วไม่มีที่จำหน่าย แล้วก็เรื่องหัตถกรรมที่ว่าส่งเสริมญาติพี่น้อง
สินค้าการเกษตรและสินค้าหัตถกรรมไม่มีตลาดรองรับครับ
จะมีนโยบายยังไงครับ เชิญครับ
สองนาทีครับ
เลขาธิการพรรค เพื่อไทยครับ
ต้องเรียนว่าเป็นนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยเลยนะครับตัวนี้ ที่เราได้ประกาศนโยบายไปว่าสินค้าเกษตรขึ้นราคายกแผงทุกตัว อันนี้นะครับทำยังไงต้องขึ้นราคายกแผงครับเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาจะเห็นได้ชัดนะครับว่า พรรคเพื่อไทยมีนโยบายในการลดต้นทุนการผลิต แล้วก็ ทำให้สินค้าราคาเกษตรมีราคาสูงขึ้นโดย นะครับเอาสินค้าการเกษตรไปขายอย่างทั่วโลก ในอดีตเคยทำมาแล้ว และที่สำคัญก็คือว่าเราจะใช้ระบบการตลาดที่แม่นยำนะครับ เรียกว่าก่อนการขายเนี่ย เกษตรกรจะรู้ราคาล่วงหน้าก่อนนะครับว่าถ้าปลูกข้าวปลูกมันปลูกข้าวโพดเนี่ยราคาขายในภายภาคหน้านี่จะได้เท่าไหร่นะครับนี่คือนโยบายของของพรรคเพื่อไทยนะครับที่ สินค้าราคาเกษตรเป็นปัจจัยที่สำคัญที่เราต้องบอกว่าเราอยากให้ขึ้นราคาทุกตัวที่ผ่านมาเนี่ยต้องเรียนว่า เราเคยทำประสบความสำเร็จนะยกตัวอย่างยางพารานะครับสมัยนั้นเนี่ย ยางเรายางพาราตอนที่เราเคยเป็นรัฐบาลเนี่ย ขึ้นไปกิโลหนึ่งเกือบร้อยบาทในภาคใต้นะครับวันนั้นเนี่ย เราได้มีการพูดคุยกันระหว่างผู้ ประกอบการเกษตรกร แล้วก็ประเทศแล้วก็ผู้ค้าต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เรื่องราคาพืชผลทางด้านการเกษตรนั้นนะครับพรรคเพื่อไทยเองให้ความสำคัญผมต่อเนื่องนิดเดียวนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยเราขออนุญาตพูดเลยไปถึงเรื่องปัจจัยการผลิตด้วย นะครับเมื่อพี่น้องประชาชนเนี่ยขายของได้ราคาปัจจัยการผลิตของพรรคเพื่อไทยนี่ก็อยากให้ลดลงต่ำด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราคาปุ๋ยซึ่งปัจจุบันมีราคาแพงมากนะครับกระสอบ หนึ่งพัน กว่าบาท หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันแปดร้อย นะครับเพราะนั้นต้องลงราคาลงเพื่อพี่น้องเกษตรกรเมื่อต้นทุนต่ำลงนะครับราคาขายสูงขึ้นนี่พี่น้องจะได้มีกำไรครับขอบคุณครับ
ต้องขออนุญาต ชี้แจงกับบรรดาพี่น้องประชาชนนะครับว่า วันนี้สินค้าภาคเกษตรทั้งหมดเนี่ยที่มีอยู่ในประเทศไทย บางชนิดก็ราคาดีบางชนิดก็ราคาอาจจะตกต่ำลงมา วันนี้เราจะเห็นว่าในด้านการตลาด รัฐบาลเนี่ยก็พยายามดูแลทุกชนิด วันนี้เราจะเห็นว่าในรัฐบาลในส่วนของที่กำลังทำอยู่ในวันนี้ก็คือ การให้ทุนทำนา การให้ทุนทำไร่ไร่ละสองไร่ละ หนึ่งพัน ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ ตรงนี้ก็มาเป็นตัวช่วย และถามว่าในนโยบายในส่วนตรงนี้ พลังประชารัฐทำมาแล้ว สี่ ปี แล้วก็จะทำต่อไป ไม่ว่าจะเป็นพืชไร่ทุกชนิดนะครับ รวมแม้กระทั่งพืชสวน ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ หรือในส่วนของภาคอีสานก็ตามที เราจะดูแลในส่วนนี้ทั้งหมดและเท่าเทียมกัน